ไม่ ตอนเช้ายังซีเรียสอยู่เลย
ไปมึงบอกไปสิว่ามึงรักกู
รักมึงทำไม มึง present ตัวเองสิ
ก็กูดีทุกอย่างเลย สำหรับมึงนะ
เหรอ
อืม
กูยังมองไม่เห็นความดีของมึงเลยมีแต่ความชั่ว
เอามือมานี่สิ นี่
เหี้ย ขี้เดียดได้วะ
มึงมันโอ้ยไห้เลย ไอ้เขิน เอาหอมแก้มกูหน่อย เดี๋ยว หอมแก้มดู
เหี้ยอุ้ยเหี้ยดูปากมัน
เฮ้ยมันจะมีครั้งหนึ่ง มันจะมีครั้งหนึ่งนะครับช่วงนั้นที่แก๊ปเข้ามาใหม่ๆ ผมสัมผัสได้เลยว่าไอ้แก๊ปนี่สิมักไอ้สิมักสิมักสิมักไป เห็นว่า
ดูปากนะครับ ดูปากนัชชานะครับ No
ไปเขินอ่ะถ่ายถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิหนึ่งสองเฮ้ยเอา เอาเอาว่าต้องว่าต้องถือไหมนี่ไหมสองคนสอง
นี่ โอ้ยอายคนนี้